สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐกมลเพราะดีเลขที่ สิบแปด ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง วันนี้ดิฉันก็จะพามาทำความรู้จักกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เรามีแบบฝึกหัดมาทั้งหมด หก ข้อนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดได้นั้นก็ต้องมาหาความรู้ก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยค่ะ ก็คือ สองจุดสาม กิโลเมตร เท่ากับ สองจุดสาม คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ สองพันสามร้อย เมตร ข้อต่อมา สองจุดสาม กิโลเมตร เท่ากับวงเล็บ สองจุดสาม คูณ หนึ่งพัน วงเล็บปิด คูณ หนึ่งร้อย จะได้คำตอบว่า สองแสนสามหมื่น เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างข้อที่สาม ก็คือ สองจุดสาม กิโลเมตร เท่ากับวงเล็บ สองจุดสาม คูณ หนึ่งพัน วงเล็บปิด คูณ หนึ่งร้อย วงเล็บปิด จะได้เท่ากับ สองล้านสามแสน มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ ก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย หาร สิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ข้อสอง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย เท่ากับ วงเล็บ หนึ่งแสนสี่พัน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย หาร สิบ วงเล็บปิด หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง เมตรค่ะ เราก็ได้ทำความรู้จักไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เขามีโจทย์มาให้ว่า หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ จุดจุดจุด มิลลิเมตร ตอบได้เลยค่ะ หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบ มิลลิเมตรค่ะ ข้อที่สอง เขามีโจทย์มาให้ว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ จุดจุดจุด เซนติเมตร ตอบได้เลยค่ะ ตอบ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ข้อที่สาม เขามีโจทย์มาให้ว่า หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ จุดจุดจุด เมตร ตอบได้เลยค่ะ ตอบ หนึ่งพัน เมตร ข้อที่สี่เขามีโจทย์มาให้ว่า สามสิบห้า เซนติเมตร เท่ากับจุดจุดจุดมิลลิเมตร ตอบได้เลยค่ะ ตอบ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ข้อที่ห้าเขามีโจทย์มาให้ว่า ยี่สิบ เมตร เท่ากับจุดจุดจุดเซนติเมตร ตอบได้เลยค่ะ ตอบ สองพัน เซนติเมตร และข้อสุดท้ายเขามีโจทย์มาให้ว่า สาม เมตร เท่ากับจุดจุดจุดมิลลิเมตร ตอบได้เลยค่ะ ตอบ สามพัน มิลลิเมตร สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปทั้งหมด หก ข้อ หวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ